เอ๊ะทำไมพากันใจตรงกัน
อืม <laughs>
ปกติเขาจะไม่ค่อยใส่นะ
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์
พอดีเขาซักมาก็จับได้ก็ใส่เลย
นะวันนี้ป้าก็ใส่วันอาทิตย์ด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะหาอะไร
อ่ะป้ามีภารกิจ ป้ามีภารกิจ อืมเราได้งานทำแล้ว
สบายเล็กๆนะ
เราได้งานทำแล้วพี่น้อง
สบายเล็กๆเนี่ยนะนี่เอาเล็กๆเนี่ยอ๋อย้ายไว้ข้างๆ
จ้า โอ้ชบาไอ้สีขาวแล้วนะ
ไม่ไม่นี่นี่นี่สีส้มๆดอกเล็กน่ะ
โอ้
ต้นเพาะน่ะ
สวยมากสวยมาก
เอาไว้ตรงนี้ให้แกมา ลงไว้ตรงนี้จะได้ร่มๆหน่อย นี่ไว้ตรงนี้ จะปลูกแถวสองแถวก็ได้แล้วแต่ความสะดวก
จ้า
นี่ตรงนี้นะตรงนี้ยาวเลยนี่
ป้าดา
อ๋อนี่แกมาหวานเลยเหรอ
มาด่วน
อันนี้อันนี้หญ้าหญ้าหรือดอกไม้
ป้ามีภารกิจให้เราสองคนเร็วๆ
อันนี้หญ้าหรือดอกไม้นี่
จ้า ย่าหรือดอกไม้เดี๋ยวดูก่อนย่าย่าย่า
หญ้าใช่ไหม อ่าหญ้าหญ้าหญ้า นั่นใบเหมือนชบามากเลยน้องน้องว่าน้องว่าดามาหวานพี่เงียบพี่แอน
<laughs> เออ เออ จ้า
ยานู่น
โอเคค่ะ
ถ้าแถวหนึ่งมันใส่แล้วมันยังเหลือก็เอาใส่สองแถวแล้วกัน
อืม จ้า โอ้ไปโอ้สวยนะเนี่ย
อ่าแค่นี้แหละ
มองมันจะสวยมากเลย
ปลูกติดริมริมกับริมนี่เลยนะริมระหว่างนี้เลย
จ้าจ้า
แถวหนึ่งเสร็จแล้วปั๊บถ้ามันเหลือก็ใส่แถวสอง
อืม นี่ว่ะ
อืมอืม ทีประมาณนี้สองแถวก็จะพอดี
อืมสองแถว มาป้าดา มารับภารกิจเราสองคน
มีอะไร
ย้ายด่วน
ย้ายด่วน
ตอนที่แดดไม่ร้อนค่ะแดดเขาไม่ร้อนหรอกวันนี้ดูครึ้มๆแล้ว
จ้า จ้าใช่แล้ว
นี่เขาคงทำงานให้วันนี้ไม่ใช่วันพระเขาแล้วเนี่ย
อ่าลุงก็ทำงานกับ
ลุงก็คงจะ
สุภาพบุรุษไป
ไหนให้ทำอะไรคะย้ายอะไร
ย้าย
ตรงนี้น่าจะไม่ร้อน
ย้าย
ชบาน้อยน่ะ
บาน้อยสีส้มๆ สีเหลืองๆมาปลูกนี่ป้าดาแถวนี้
เล็กๆกระจิ๊บกระจิ้มน่ะกระจิ้มกระจิ้มยาว
แถวหนึ่ง ถ้าไม่พอก็มาแถวสอง แถวนี้นี่ขีดไว้แล้วเนี่ย
อ่า ถ้ามันเหลือเขาใส่แถวสอง
อืม
สบาย
นี่ไอ้ต้นส้มๆตรงนั้นเห็นไหมเนี่ย
ขุดเอา
เออขุดนั่นแหละ
ขุดเอา
เอาแล้วกุหลาบในกระถางของเราล่ะป้าเอาไปลงดินไหน
ขุด
กุหลาบเดี๋ยวก่อนเอาชบาก่อน
นี่ไงกุหลาบนี่ที่มันอยู่ในกระถางมัน
ไม่
มัน
ตายเยอะอยู่
เอาชบาเอาชบาวันนี้เอาชบา
มันยังไม่ตายเหรอ
ยังแต่อันรอดก็รอดอันตายก็ตาย
เอาชบาก่อนวันนี้
ใส่ข้างในก็ได้กุหลาบนี่
อืม นี่เอาแถวนี้ แถวนี้ก่อน นี่แถวนี้ปลูก ปลูกริมนี้เลย
ความจริงนะหวานเสี้ยนฝรั่งขึ้นเยอะนะแต่ว่ามันตายหมดมันแดดเลย
ไม่หวานแล้วเอาชบาดีกว่า
เออแต่ก็ขึ้นอยู่ดอกอะไรนะ
อันนั้นสวยนะเนี่ย อืม
ดอก
ภารกิจป้าดากับพี่แอนวันนี้
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
จะ
ป้าดามาเข้าเฟรม
ชบามาเข้าเฟรม
มาเข้าเฟรม
แล้วเฟรมเจ้ากล้องเจ้าหันทางไหน
เออ
หันมานี่แหละค่ะ
นี่นะคะทุกคนก็จะนำ
โอ้ อาวุธ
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 ไม่กวาดแล้วก็จอบเสียมนี่แหละของแกอาวุธแกน่ะ ก็จะให้ป้าดานะคะฝากป้าดาเพราะฝีมือการปลูกท่านบรรลุโลกนะคะ
เออ ใช่
ค่ะ
ทะลุทะลวงโลกเลย้
โอ สุดยอดมาก
นะคะก็มีชบาชบาเล็กที่อยู่ในสวนเนี่ย
ค่ะ
เรียงแถวยาวไปตรงนี้เลย
เอาเอาแนวเสานี่เลยนะป้าเนาะ
เออ
อ่าอ่าเนี่ยนี่ไป
แนวเสา
เออนี่นะที่ขีดเนี่ย
เลยเนี่ยเสานี่ไปเลย
ค่ะ
มันจะสวย
เนี่ยเนี่ยนั่นนี่ไปเลยเนี่ย
ค่ะ
อ่า
มันจะได้ไม่ติด
ไปถึงตรงโน้นเลยสุดตรงโน้นเลยถ้าสุด
มากเกินไป
สุดเลยเนาะ
แถวแล้วมันยังเหลือต้นมันเหลือก็ใส่แถวสอง
ค่ะใส่ทีทีเข้าไปเนาะ
อืม
ใช่ใช่
จ้ะ
ตรงนั้นเหมือนกันที่หวานเนี่ยเขาดูอยู่ถ้าหวานตรงไหนมันบางแล้วก็ไปเอาย้ายไปใส่ย้ายไปใส่
โอเค
เดี๋ยวฝนตกก่อนค่ะ
เอา รอให้ฝนตกก่อนอืมเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
ถามก่อนใครหว่านปุ๋ยในนาบ้าง
เม
แอน ป้าดา ย่าชิ ปุ๊ แม่พี ป้าไทยบ้าน
หมดทุกคนนะสว
ไอไอ
แล้ว
นิตยานิต
ลุงพันธุ์
หวานหวานกันหวานกันเยอะไหม
ยาลุงพันธุ์ หวานกันเยอะไหม
โอ้
ไม่ไม่ปุ๋ยใส่เยอะไหม
เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะป้า
เยอะไหมให้น้ำไม่ค่อยเขียวหรือว่าไม่เขียวที่หลังหรือเปล่า
ค่ะมัน
ไม่ทราบเหมือนกันเนาะจ้ะ อืม
แต่ว่าปุ๋ยของเรายังเหลืออยู่เนาะ
จ้ะเหลืออยู่
ว่านุ่นนึกว่าหวานกันน้อยหรือเปล่าน้ำไม่เขียว
เดี๋ยวเรา แต่ว่าหลังบ้านย่างามกว่าเพื่อนเพราะว่ามันมีทั้ง
เออ อืม
ตอนนั้นน่ะย่าปลูกอ่าเห็ดเนาะเอากองฟางไปกองแล้วก็
อ๋อมันมีปุ๋ยเนาะมันมี
อ่าอ่า
แล้วก็ปลูกผักแล้วก็มีขี้วัวด้วยมันก็เลยงามกว่าหมู่
ปุ๋ย เออ เราจะไปหว่านเพิ่มไหม
ไม่แน่ใจคงลอยสักพักหนึ่ง
เดี๋ยว
จ้ะเออ
ตรงไหนที่มันเหลืองๆค่อยหว่าน
ทำอะไรนะปปั้มต้นไม้แล้วน่ะ
ค่ะ
งานเราเยอะมาก
ทำให้มันตรงค่ะ
ค่ะโอเคเนาะ
หลายคนเริ่มมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อืมอ่ะ
พอเห็นคลิปใครไม่รู้บอกว่าอนุจะมาอยู่นา
ไม่ทราบค่ะ
โอ้โหบอกใครเมื่อเช้าค่อยดูแวบๆว่านุก็จะย้ายมาอยู่ที่นาแล้ว แก๊งห้าร้อยจะครบแล้วอะไรประมาณเนี้ย
โอ้
แก๊งห้าร้อยจะรวมตัวอีกแล้ว
ก็ประมาณนั้นเห็น หัวคลิปใครไม่รู้แวบ
ไปเนาะหรือว่าของของนุ
ๆโอเค
ค่ะค่ะ
ฝากภารกิจ
หรือเปล่า ค่ะ
อ่ะป้าดา พร้อมตอนไหนก็ลุยเด้อ
พร้อม
เอาที่พร้อมนะกินข้าวกินน้ำ
เปิดประตูเงินประตูทองก่อน
เออ
อะไรก็ได้แล้วแต่พร้อม
จ้ากินข้าวกินน้ำก่อนค่ะ
จ้า อ่าโอเค
ไม่ไม่เข้ามามันเล็กอยู่มันย้ายไม่ยากเท่าไหร่เนาะ
ถูกต้องค่ะนะภารกิจเช้านี้
เปิดประตูเงินประ
ตอนนี้ยังเป็นดินแดงอยู่ถ้าถ้าวันไหนเทพื้นมาเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะคะอืม อ๋อเอสเอ็นไปถ่ายกระเบื้องให้ดูหน่อยที่หอพระได้เลยจ้าจัดไป ไป นะไป อันนี้ก็ดินเดินปุ๊บดินก็เริ่มแน่นแล้วนะคะ เพราะว่ามาโดนฝนหลายระลอกแล้ว นี่ เรามาดูกระเบื้องนะคะ แต่ก่อนเดินเข้ามายังไม่ได้นะคะเพราะว่า มันจะติดรองเท้าอันนี้ก็ มันก็มีแสงแดด มันก็เลยทำให้ดิน เริ่มแข็งแล้วที่เราเดินมานะคะ นี่ เอฟ ซี คะพามาดูแล้วนะเออพี่น้อง เนี่ยเอ้าทำไมหมุนติ้วติ้ว นี่ค่ะกระเบื้องกระเบื้อง ว้าว สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย นะ รู้สึกว่าจะมีลายใหม่มาแล้ว กระเบื้องลายใหม่นะคะก็จะเป็นลายแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อ่ามีลายแบบนี้ด้วยนะคะน่าจะน่าจะวางขอบขอบหรือเปล่าเนาะนะคะ นี่นะคะ นี่น่าจะไว้ข้างๆนะ อ่ากระเบื้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในส่วนด้านในนะคะสวยงามสวยงามมาก นะ สวยงามมาก อ่าแล้วตรงนี้ก็เย็นด้วยนะ อ่าเวลา เอฟ ซี มาก็มานั่งนะคะ นั่งไหว้พระนั่งพักตรงศาลานี่ก็ได้นะมันก็มีความเย็น สบาย กระเบื้องนะคะ ก็มีการล็อกนะคะ ช่างก็ล็อกไว้ก่อน เพื่อให้มันแนวมันตรง ดิ่งนะคะ สวยงาม โอ้โห อันนี้แอดแอนคิดว่าน่าจะเอามาปูรอบข้างนะ นะ ปูรอบข้าง ก็จะเป็นลายนี้นะคะทุกคน เพราะว่าเห็นหลายกล่องเลย เห็นหลายกล่องเลยเนาะ อ่าอ๋อ ไหนๆมาแล้วก็ เราก็เก็บเงินเก็บทองด้วยเลยแล้วกัน นะ เพราะว่าเราเห็นเงินเห็นทองแล้ว อันนี้เราก็มาดูนะคะ วันนี้เงินทองเราไม่ยังไม่เก็บค่ะ เราเก็บแค่บางจุดมานี้ไว้เฉยๆ อันนี้ก็เป็นช่างดำนะคะ ช่างดำ ช่างดำก็เขาเรียกว่า โอ้โห <laughs> กวาดซะลอยเลย <laughs> ช่างดำก็มากวาดลานนะ เอฟ ซี อ่า กวาดลานนะคะ ลานก็จะได้สะอาดสะอ้านนะคะ เพราะว่าช่างดำ เอ่อ ตอนที่เขาเขากลับไปรักษาตัวนะคะ เออเขาก็กวาดลานประจำนะคะ อ่า กวาดลานประจำ ก็จะมีน้องปุ๊อีกคนหนึ่งด้วยนะคะ ที่กวาดลานนะ น้องปุ๊ก็ขัดห้องน้ำด้วยนะคะ แต่ช่างดำช่วงเช้าก็มากวาดลาน กวาดลานเสร็จแล้ว ช่างดำก็จะช่วยงานลุงช่างนะคะ ก็คือเป็นผู้ช่วยค่ะ เมื่อวานนี้เขาแย่งกัน จิโกก็มาก็สมัครงานเป็นผู้ช่วยนะคะ ช่างดำก็เป็นผู้ช่วย ไม่รู้ใครจะแย่งใครกันแน่นะ เอฟ ซี เอ้ย นะ เออส่วนเรานี่ก็เขาก็ปลดมาเป็นสวแล้ว นะคะ เพราะว่า เออสู้ผู้ชายไม่ได้นะคะจ้ะเราก็มาทำงานแบบอย่างอื่นนะคะ อะไรที่แต่ก็ทำได้อยู่นะ อะไรที่มันเบาๆเบาๆ <laughs> นะคะ กระเบื้องปูเสร็จยังคะที่ฐานพระเรียบร้อยค่ะ เหลือรอบรอบข้างๆนะคะ รอบข้างๆเมื่อกี้ก็ไปอัปเดตให้แล้วนะคะ
นี่เราก็
อัปเดตเสร็จยังนี่เก่งนี่
<laughs> โอ้โห นี่นะคะ เอฟ ซี นะ